สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่แถวบางบัวทองนะผมได้งานมารับเช็คแถวนี้ผมได้แวะปั๊มบางจากแล้วผมไปเจอร้านอาหารร้านหนึ่งมาที่คุ้นตาผมมากเลยเหมือนผมเคยไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบนี้ที่ไหนสักที่หนึ่งที่ที่มีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเครื่องแน่นๆหมูก้อนใหญ่ๆแบบนี้และต้มยำหมูบะช่อแผ่นใหญ่ๆแบบนี้และก็มีข้าวหมูทอดสดๆใหม่ๆแบบนี้นะข้าวไก่ท้วมข้าวหมูรวมแบบนี้ผมนึกออกแล้วอ๋อร้านเจ๊จูนก๋วยเตี๋ยวต้มยำนั่นเองเขามีสาขาอยู่ที่บางใหญ่นะในปั๊มบางจากหน้าหมู่บ้านบางบัวทองด้วยนะทุกคนถ้าเห็นโลโก้เจ๊จูนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยทุกคนเรื่องความอร่อยเพราะร้านนี้ไม่ว่าจะสาขาไหนก็คนแน่นร้านตลอดไม่เชื่อดูเลยทุกคนร้านนี้คือแน่นอนเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูทอดไก่ทอดหรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบนี้นะผมบอกเลยเรื่องรสชาติอะเขายืนหนึ่งเลยและอีกเรื่องหนึ่งแอร์ในร้านอะคือเย็นมากทุกสาขาเลยทุกคนนี้ผมก็จะมาจัดเบาๆนะสักสี่ห้าอย่างตัวข้าวหมูทอดไก่ทอดนะทอดกันสดๆใหม่ๆออเดอร์ต่อออเดอร์นะกินกับน้ำจิ้มของเขานะผมบอกเลยโคตรอร่อยเมนูนี้เลยผมยังไม่เคยลองไข่เจียวกากหมูนะแล้วโรยด้วยหมูสับแบบนี้นะผมบอกเลยราดน้ำจิ้มลงไปอร่อยมากนี่เลยที่ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูกลมลูกใหญ่ๆแบบนี้คือน่ากินมากรสชาติเข้มข้นใส่เผือกทอดมาให้แบบนี้ทุกชามนะแล้วก็หมูสับเนี่ยให้เยอะมากนะทุกคนนี่แหละคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ถูกต้องนะเครื่องแน่นๆนะรสชาติครบรสแบบนี้ตัวเผือกทอดอ่ะเป็นเอกลักษณ์เลยไม่คิดว่าจะเข้ากันขนาดนี้หรือใครชอบกินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำหมูบะช่อแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะผมก็แนะนำเลยร้านนี้เจ๊จูนก๋วยเตี๋ยวต้มยำให้แผ่นใหญ่จริงเครื่องแน่นจริงรสชาตินี่อร่อยจริงร้านเปิดเก้าโมงปิดสองทุ่มอยู่ในปั๊มบางจากหน้าหมู่บ้านบางบัวทองตามมากินกันได้เลยนะทุกคนอร่อยจริงผมแนะนำเลย